สวัสดีครับ มื้อเที่ยงวันนี้นะครับก็เป็นเมนูผัดวุ้นเส้นนะครับ ก็เดินไปซื้อร้านข้างๆตึกนะครับ ก็ได้ผัดวุ้นเส้นมานะครับ1ถุง แล้วก็ ข้าวคลุกกะปินะครับก็จะมีหมูหวานนะครับมีไข่ทอดนะครับมีกุนเชียง นะครับมีมะม่วงมีถั่วแล้วก็มีพริกมีหอมนะครับ แล้วก็น้ำซุป นะครับก็น้ำซุปเราก็เทใส่ใน กล่องเลยนะครับง่ายๆนะครับ แล้วก็ตักคำแรกขึ้นมานะครับก็ตัก หมูกับไข่มาก่อนนะครับ แล้วคำที่สองนะครับ แล้วก็ ตักน้ำซุปนะครับ ซดน้ำก่อนนะครับลงคอนะครับ แล้วก็คำที่สี่นี่ก็เน้นไข่กับถั่วฝักยาวนะครับ คำที่5นะครับก็เน้นกุนเชียงนะครับไข่แล้วก็ มะม่วงซอยนะครับ แล้วคำนี้ก็เน้นลูกโดดนะครับเน้นพริกสดนะครับ รสชาติอร่อยนะครับสีสันก็น่าทานนะครับ ก็เดินซื้อจากข้างๆตึกเอาง่ายๆนะครับแล้วก็ ชิมผัดวุ้นเส้นนะครับ ก็ม้วนนะครับ แล้วก็ คำที่สองนะครับ ม้วนเหมือนเดิมนะครับเราจะได้ตักเส้นได้ง่ายนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ดูคลิปจบนะครับทุกท่านครับขอบคุณมากครับ